ตำนานหงส์ยักษ์วัดห้วยลึก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ หากใครที่ได้มีโอกาสเดินทางไปเที่ยวภาคใต้ โดยใช้เส้นทางเพชรเกษม เมื่อเข้าสู่เขตตำบลนาหูกวาง อำเภอทับสแก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ก็คงจะเคยได้เห็นหงส์ยักษ์ตัวสีทอง ตัวใหญ่ยืนตั้งอยู่เป็นสง่า ฝั่งถนนขาเข้าจังหวัด อยู่ริมทางหลวงแน่นอน ซึ่งแม้จะอยู่ไกล แต่ด้วยความที่ถนนบริเวณนั้น จะมีช่วงหนึ่งที่เป็นเนิน และความสูงของหงส์ทำให้สามารถเห็นได้ และยิ่งรู้สึกน่าค้นหา เมื่อหงส์ตัวนี้ตั้งอยู่หน้าวัดห้วยลึก เสมือนเป็นแลนด์มาร์ค แต่ความจริงแล้ว หงส์ยักษ์วัดห้วยลึก ไม่ได้สร้างขึ้นเพื่อมีจุดประสงค์ให้คนลงมาเที่ยวถ่ายรูป แต่เพื่อแสดงว่ามาถึงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วแต่อย่างใดเลย แถมยังมีตำนานเล่าขานที่ชวนให้น่าพิศวงเสียด้วย จุดกำเนิดของหงส์ยักษ์วัดห้วยลึก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชาวบ้านอำเภอทับสแก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้เล่าสืบต่อกันมาว่า หงส์ยักษ์ได้ถูกสั่งสร้างโดยพระครูไพศาล เจ้าอาวาสวัดห้วยลึก อำเภอทับสแก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยใช้ทีมช่างจากบ้านหนองหอยเป็นผู้สร้าง โดยการนำเหล็กที่เป็นวัสดุ ซึ่งเคยใช้ในการสร้างทางรถไฟเก่า มาทำเชื่อมต่อเป็นโครงเหล็ก และใช้ปูนโบกปั้น ตามแบบที่พระครูต้องการ จนกลายมาเป็นรูปร่างหงส์ยักษ์ ที่แต่ก่อนมีสีขาว ลักษณะของหงส์ยักษ์นั้น จะหันหน้าออกไปทางถนนเพชรเกษม ซึ่งขนาดของความยาวปากหงส์ที่แหลมก็มาก จนออกมากลางถนนเลยทีเดียว ซึ่งความจริงแล้ว หงส์ยักษ์วัดห้วยลึก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ถูกสร้างขึ้นมาก่อนจะมีถนน ซึ่งตอนนั้นบริเวณวัดยังคงเป็นสวนป่า และมีหมู่บ้านประปราย เมื่อมีการสร้างและขยายถนนทางหลวง จึงทำให้กินพื้นที่หน้าวัด จนบรรจบกับจุดที่สร้างหงส์พอดี ด้วยที่มาไม่แน่ชัด และวัสดุต่างๆ ก็ทำเอาทุกคนขนลุกกันเสียแล้ว ในระยะแรกของการสร้างถนนทางหลวงถนนเพชรเกษม เพื่อเดินทางลงใต้ เจ้าหน้าที่ต่างเคยลงความคิดเห็นกันว่า อยากให้มีการทุบหงส์ยักษ์วัดห้วยลึก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ แต่เพราะเสมือนจิตวิญญาณของวัดและชาวบ้านซึ่งอยู่มาก่อน ที่จะมีการสร้างถนน จึงไม่สามารถทำได้ และยิ่งมีเรื่องราวเล่าขานชวนขนลุกของคนหลายคนบอกต่อกันมา ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ก็ยิ่งทำให้ไม่มีใครกล้าจะไปแตะต้องหงส์ยักษ์วัดห้วยลึก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เข้าไปใหญ่ ตั้งแต่พวกนายช่างก็ต่างฝันเห็นหงส์ยักษ์ตัวนี้ จะมากระทบตนที่จะรื้อถอนออก ไหนจะงูยักษ์ที่อยู่บนปากของหงส์ยักษ์ด้วย แต่ที่หลายคนเจอกันมากที่สุดในสมัยก่อน จนเล่าตรงกัน คือในขณะที่กำลังขับรถผ่านหงส์ยักษ์ตอนเวลากลางคืน บนถนนเพชรเกษม ตนกลับเจอหงส์วิ่งออกมาบนถนน ตัดหน้ารถจนเกือบจะเสียหลัก และบางคน ก็ถูกระฆังบนปากหงส์ยักษ์ขนาดใหญ่ ตกลงมาใส่จนเสียชีวิตก็มี ในช่วงนั้น ทุกเช้าชาวบ้านผ่านมาจะตกใจ ที่เห็นปากของหงส์มีคราบสีแดง เหมือนเลือดตลอด จนกลายเป็นเรื่องเล่าขานกันว่า หงส์ยักษ์นั้นอยู่โดดเดี่ยวจึงเหงา บางตำนานบอกว่า ไม่มีใครทำการไหว้ หรือให้อาหารตน จึงออกไปจับคนมาเป็นเครื่องบูชาตัวเอง ทางวัดห้วยลึก จึงได้ทำการล่ามโซ่ไว้ที่ขาหงส์ ทาสีใหม่เป็นสีทอง และสร้างหงส์ลูกไว้เคียงคู่ เพื่อไม่ให้หงส์ยักษ์เหงาจนออกไปเพ่นพ่าน สร้างอันตรายแก่ผู้คนอีก หงส์ยักษ์วัดห้วยลึกในปัจจุบัน ผู้คนที่เดินทางบนถนนเพชรเกษม และผ่านหงส์ยักษ์ มักจะต้องถ่ายรูปหงส์เก็บไว้เป็นที่ระลึก เพื่อเป็นจุดเช็คอินว่า ตัวเองได้มาถึงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้ว และหลายคนก็มักจะแวะมาจอดรถ เพื่อนำดอกไม้มาไหว้ และขอพรหงส์ยักษ์ด้วย แม้เวลานี้จะไม่มีใครประสบพบเจอเรื่องราวพิศวงเหมือนกับในอดีตแล้ว แต่ทุกครั้งที่หลายคนขับรถผ่าน ย่านสนธยา หรือกลางคืน ก็มักจะรู้สึกระแวง เมื่อเห็นหงส์ยักษ์ ที่ราวกับจ้องมองพวกเขาอยู่ดี หงส์ยักษ์วัดห้วยลึก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ อยู่ริมถนนเพชรเกษมฝั่งขาเข้า ตำบลนาหูกวาง อำเภอทับสแก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์